ครับสวัสดีครับผมบ่าวโยคนไทบ้านนะครับผม หลายเดือนนะครับไม่ได้มาอัปเดตฝายหนองหวายครับผม ก็มี การปรับปรุงเขื่อนหรือฝายหนองหวายนะครับ ซึ่งทำความสะอาดรอบ ริมตลิ่งนะครับหม่อง อ่าที่เขาหินลงนะครับเพราะว่าหินมันจะแตกกระจายเซาะน้ำข้างฝั่งครับ ทาง กรมชลประทานเพิ่นก็เลยให้ ปรับปรุงครับ รถแมคโครมาเคลียร์หินลงครับ เสี้ยนแหก็ช่วงนี้ก็บางๆครับบ่ค่อยมีคนมาหว่านแหหรอกครับผม ปลาก็มีครับแต่ว่าช่วงนี้มันหนาวครับเขาเลยบ่ค่อยอยากลงน้ำ อัปเดตล่าสุดนะครับมื้อนี้มื้อ วันที่สิบห้าธันวาคมสองห้า หกเจ็ดนะครับผม ห่างเหินไปหลายเดือนครับผม เลยมาอัปเดตเบิ่งครับว่าฝายหนองหวาย ปัจจุบันนี้ เป็นยังไงแน่นะครับ เขาก็ซ่อมบำรุงครับผมช่วงนี้ครับ สวยงามครับ ของฟังนะครับบ่มี งาไม้บ่มีต้นไม้ครับเป็นปรับเป็นสวยงามครับ ส่วนน้ำก็เพิ่นบ่ได้ ปิดนะครับผมมันก็ปล่อยออกมาเรื่อยๆครับ เป็นหลังปีใหม่บ่ครับ ถึงจะปิดน้ำเนาะ มีรถแมคโครครับอ่าปรับพื้นที่ครับ ครับพวกกำลังทำงานอยู่ครับผม บางคนก็เรียบร้อยครับ ส่วนปลาก็มีอยู่เลยครับแต่ว่าคนเขาเจ้า มันหนาวครับเขาเจ้าเลยบ่ลงวานครับ มื้อสองสามมื้อก่อนก็มี คนมาหมดยิ่งยิ่งปลาได้ได้ปลา โอ้หลายโลครับ ปลาบึก ตัวหนึ่งแล้วก็ ปลากระโห้ใหญ่ครับประมาณไซส์ยี่สิบโลแล้วครับเพิ่นยิงปืนใหญ่ยิงครับ ปลากำครับพอได้ยิงครับแต่ว่า มันห่างๆครับ ส่วนปลาสร้อยปลาน้อยก็ยังเหลือหลายอยู่นะครับเนี่ย นะครับ หลังปีใหม่ครับคงจะได้หว่านแหกันครับ ช่วงนี้อากาศหนาวครับ ครับผม ครับน้ำก็ซ้ำนี่แหละครับผมฟันกับพ่อลงวานแหได้อยู่ครับ เพราะว่าสูงสะอาดดีครับ รอบฟัง บ่มีงาใหม่งาอะไรแล้วครับเขาเจ้าปรับพื้นที่งามๆเลยครับ รถแมคโครเขาก็ทำงานกันไปครับ ปรับพื้นที่เคลียร์ข้างฝั่งให้มัน ตรงไหนที่มันเป็นหลุมเป็นหยังเขาก็หินไปถมลงนะครับข้างฝั่งครับ น้ำแล้วครับน้ำก็น้ำก็ใสดีครับผม ส่งเงียบๆครับตัวนี้เสี้ยน แหเสี้ยนปลาเสี้ยนเบ็ดก็ห่างห่างห่างหายไปหลายครับ ปกติน้ำซ้ำนี่เนี่ยโอ้ยบ่พลาดนะครับยามมื้อแลงยาม ค่ำ เที่ยวสิมาหว่านแหครับ อากาศหนาวก็เลยบ่พาลงน้ำเลยช่วงนี้ บรรยากาศโดยรอบอย่างนี้ครับ บางคนก็ สะอาดสตา ดีครับ ปลาก็บ่ค่อยโดดนะครับ ไอ้สิมาว่าหาปลาช่วงนี้ก็จะเพิ่งมานะครับมันบ่ค่อย มีปลาหรอกครับเพราะว่ามันหนาวว่าปลา หรือจั่งใด หรือมันลงเบิดก็บ่รู้ครับ ปกติวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นี่คนจะมาหว่านแหหาปูหาปลาแต่ตอนนี้หายครับ คือผมว่าคิดว่าปลาอยู่นี่ยังเหลือหลายนะครับนี่ เพราะว่าคนบ่ลงหว่านแหนี่เป็นเดือนแล้วครับเป็นเดือนเกือบสองเดือนนะครับ ครับน้ำก็ ใสดีครับ แปลกครับเป็นหยังคนคือบ่ลงมาหว่านแหครับ ตอนแลงก็บ่มีเลยครับผม เป็นนำอากาศหนาวบ่ บรรยากาศโดยรอบก็ เงียบครับฝายหนองหวายเงียบ โอเคครับผม มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อหรอกครับผมหายไปหลายเดือน บ่ได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่ง แต่คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโยคนไทบ้านนำเลยนะครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ